คน บันดาลโทสะมันโมโหเงี้ยมันก็ได้ไม่ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับก็โพสต์ลงไปปุ๊บ ผมน่าจะโพสต์ลงไปประมาณหนึ่งชั่วโมงโอเคแล้วก็ลบออกอย่าลืมไปอีกอย่างนึงคือเงินที่เราถามมันก็คือเงินเราเนาะ ก็ตกใจอยู่ครับ เพราะว่าหมายหมายที่สองคือตอนนั้นคือหมายที่สองผมผมไม่ได้รับรู้ด้วยเพราะว่าผมไม่เห็นเพราะว่าตอนนั้นคือผมบวชอยู่อยู่ในวัดเลยก็เลย ไม่ไม่เห็นหมายที่สองคือหมายแรกเห็นเห็นแล้วแต่ก็คือหมายหมายนัดที่สองผมผมไม่ได้เห็นก็คือมาโผล่มาอีกทีก็คือเห็นหมายจับแล้วเนี่ย ถามว่ากังวลมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมีความกังวลอยู่แล้ว คนโดนหมายจับอะเนาะ
อืม
แต่ก็คือ คือ ก็ต้องส่วนไหนที่ผิดก็คือเราต้องยอมรับผิดเป็นส่วนๆไปส่วนส่วนไหนที่มันไม่ถูกต้องเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันไปตาม ระเบียบครับทีหลังก็ส่วนที่เราไปโพสต์ว่าเขาเนี่ย มันก็ผิดอยู่แล้วผิดผิดพรบคอมพิวเตอร์ผิด ต้นผิดนี่เพราะว่า อ่าคือก็ผิดในส่วนที่ในส่วนที่ที่เขาฟ้องตอนเนี้ยก็คือ ผมอะผิด ผิดอยู่แล้ว แต่แค่ แค่ก็ต้องยอมรับในส่วนที่มันผิดนะครับมัน ในในตอนนั้นก็ก็เรียกว่าอะไรคำว่าบันดาลโทสะเนาะครับ คน บันดาลโทสะมันโมโหเงี้ยมันก็ได้ไม่ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับก็โพสต์ลงไปปุ๊บ ผมน่าจะโพสต์ลงไปประมาณหนึ่งชั่วโมงโอเคแล้วก็ลบออกเพราะว่า รู้แล้วว่า น่าจะมีปัญหาแน่ๆอย่างเงี้ย ในส่วนในส่วนที่เขาเขายังไม่จ่ายเราอย่างเงี้ย จะ ผมจะมองว่ายังไงอ่ะ <coughs> เอ่อ เดี๋ยวนะผมจะมองว่ายังไงวะก็คือ มันมันผิดทางกฎหมาย ผิดอ่ะมันผิดจริงทางกฎหมายในการทวงถามแต่ว่าอย่าลืมไปอีกอย่างนึงคือเงินที่เราถามมันก็คือเงินเราเนาะ ผมก็เลยมองกลับกลับไปอีกมุมนึง โอเคว่า สิ่งที่ผิดก็เลยยอมรับผิดไปแต่ว่าในสิ่งที่เราถามอ่ะผมผมถือว่าผมถามไม่ผิด ก็ยังไม่ได้คุยครับแต่ก็มีอ่า มีผู้ใหญ่เริ่มเข้ามาคุยคุยอยู่ครับทาบทามคุยคุยอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันจริงจังครับ
อืม หมายถึงว่าผู้ใหญ่ทางฝั่งเขาหรือผู้ใหญ่ทางฝั่งเราที่เริ่มว่าจะต้องมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นตัวกลางดีกว่าครับ
คือมีคนกลางที่จะประสานเรื่องนี้ให้
ครับก็เริ่มเริ่มมีเข้ามาครับ
แสดงว่าใจออยเองจริงๆถ้าไกล่เกลี่ยได้ก็อยากให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าเคลียร์ได้ก็ก็เคลียร์ครับเพราะว่าก็ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
อืมอือฮึมันกระทบอะไรกับงานเราบ้างไหมครับพอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาครับว่าเราจะถูกหมายจับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ไม่ได้มีผลผลกระทบกับงานอะไร แล้วก็เหมือนอ่าเรื่องเงินแสดงคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเหมือนจะอ่าเหมือนเจ้าภาพงานคนอื่นอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเกิด อ่าถ้ามองเหมือนเอามองภาพงานเหมือนงานนี้เนาะที่ที่มีปัญหาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเงินเงินได้ไม่ตามเป้า อ่า เงินหน้าเวทีได้ไม่ตามเป้าอย่างเงี้ย คือผมจะเป็นคนที่แบบว่า ลด ลดค่าตัวให้ตลอด เวลา เจองานที่แบบว่าคนไม่ตามเป้าบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย ก็คือ มันจะ เขามันถือว่ามันช่วยเหลือกันตลอดนะครับ ถ้าไปงานแบบเนี้ยมันจะเป็นระบบอยู่อย่างนี้ตลอดก็คือก็ไม่เคยมีปัญหา ก็เคยเนี่ยก็มีปัญหาก็คือเอ่อเจ้านี้เป็นเจ้าแรก
ซึ่งเจ้านี้เราก็ได้มีการลดค่าตัวให้ด้วยแล้วไหมครับ หรือว่ายังไง
ลดให้ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ครบตามจำนวน
ลด ลดลดให้จนใช้คำว่าเจรจาแบบว่าเอาเอาแบบนี้อ่า พี่มีจ่ายเท่าไหร่โอเคงั้นจ่ายแค่นั้นก็พอ
แต่ก็ยังไม่ได้เงินจำนวนนั้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
ก็คือย่าน่าจะส่งยอดมาก่อนประมาณ วันนั้นน่ะมัน มันนักร้องสองคน แล้วก็มันเป็นสองค่ายครับ เป็นนักร้องสองคนแล้วก็สองค่าย น่าผมจำไม่ผิดวันนั้น น่าจะส่งเงินมาประมาณ ประมาณสี่หมื่นเหรอหรือหรือประมาณเท่าไหร่นี่แหละ เดี๋ยวคงจะได้ตัวเลขอีกรอบหนึ่งครับ
แสดงว่ายอดที่เขายังติดเราอยู่เนี่ยเป็นหลักหมื่นใช่ไหมไม่ถึงขั้นหลักแสนใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง
ไม่ไม่ถึงหลักแสนหรอกครับ ก็หลักหมื่นนี่แหละครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ